ไม่ใช่เขาอยู่บ่ กันรู้น้ำกัน เอาเอา ใครไผกลุ่มมันนึง เนาะ นั่นนั่น
เขาว่า
เขาว่าเขาเขา
เขาหน้าเจ้าละ
เขาเขาปลา มันเนี่ยหนึ่ง
ตั้งหน้าว่านั่นน่ะนั่นน่ะแถวนั้นล่ะ เขาว่าเขาอยู่
เขา ขาวอ้าวอันนี้กันนั่น
ขาว
เออไผ่ป่าเป็นไผ่ป่าตาย
อยู่เขาอยู่
เขาเขา
เอามันคือไผ่แห้งเขาเยอะ
เออแม่งมันบ่แม่นป่าตัวนี้เออมันตัวเป็นป่ามีชีวิตอยู่บ่แม่นป่าตาย
เออไผ่แห้งมันหนาปลาตัวนี้นะเนาะ ตัวอืมมันปลาตาย
เออ
อืมเอาบ่ดึงมาขึ้น
แม่นอยู่
แต่ว่าปลาตัวนี้มันไผ่มันไม่ใช่เนาะบุบบุบ
บ่แม่นไผมันเป็นป่าแนวอื่นบ่แม่นตัวนี้
มันเป็นตัวนี้ดอกเอาทิม <laughs> ปลาตายจิวะ
ป่าตายป่าตายไผเด้
ปลาตาย
ปลาบ่น่าตายเลยเนาะ
อืม
เป็น น้องที่ช็อกที่สุดเลย ป่าตายเห็นเห็นไหมเงือดไหลมันย้อนสาเหตุใดนะ
ถือช็อต
เออบ่แน่ใจแบบ คิดได้หลายแบบเนาะนอกน้ำฮ้อนแดดนอกตายยาเบื่อ
สำคัญเนาะ
บ่นอกก็นอกมือตัว
เออปลามันจะเน้นๆเลยบอกนั่นไว้
นอกก็นอกมือเพิ่นลงเนาะ
อืมแม่นนอกกันนอกมือลง
บางนั่นบ้านเน้นๆเลยปลา
เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยน้องแรกประวัติศาสตร์เลยมาลงป่าถือป่าตายทุกบาทเนี่ย
อืม
บ่เคยพอที่เทียไปลงป่ามาเป็น
แมนอยู่
เป็นว่ามันไม่เป็นหน่อยน้อง
ถ้าฝนตกฟ้าห้องนี่มัน
แมนแมนอันนี้บรรยากาศก็ธรรมดา
ลูกค้าแห่แล้วหรอกแห่แล้วห้าง
อืม
ต้องไหลแล้วละคือไอ้แพ้น่ะ
เอาอันนี้แหดองครับที่บ้านลงครับมื้อนี้
แม่เราบ่ค่าแห่แล้วหรอก
อ้าวจัดไปจัดไป
ค่าแห่เจ้าดอก
แหดองประมาณหกเจ็ดเซนเนี่ยล่ะมูทรง
ร้อนเจ็ดเส้น
เจ็ดเซนบ่อ่ะ โอ้พูดอ่ะ การว่านที่สมบูรณ์แบบคือว่านแล้วต้องคนต้องลงไปน้ำ
เบิ่งผาตายไหนนะ
อืม อ่ะแล้วครับประดับเซียนครับแหดอง ดำน้ำครับเขาชาละวัน
เอาคือตายวะ
เอาเอาพื้นแรกบ่ แหมุนนี่บ่ต้องงุ้มบ่คือห้าวหมดเลยไหม
ประมาณเขายินมักไว้
มักไว้ <laughs>
มักไว้พอสมควรแล้วค่อยดึงเอานะ
เออ
ของถ้ากับไปคุ้มหมอนไผ่น่ะ
แหดองครับมันจะมีเสียนไผ่เสียนมันหานไผ่หานมันอันนี้แหดอง เอา สิลาดตะเวนมันก่อนบ่จากรอบนึงบ่
บ่บ่ บ่
มีหยังบ่ บ่มีหยัง
ปลานอกน้ำมันอาจจะบ่เร็วปานนี้เนาะ
เอา
เป็นปลาคอก็ได้
อันต้นนาแม่นปลาเป็นหรือปลาตาย
ปลาตายวะ
เกินแห่กันเอาติอ้าว ที่ซ้ำมองมันบ้านบ่เขาอัน บ่เขาเผาเมื่อกี้นะ เป็นเหตุการณ์ที่
ปลานอก
แทบบ่น่าเชื่อนะครับ ปลามันนอกน้ำตายก้อนลงแหนะครับบ่เคยพ้อเทื่อดิ มือสิลงคักมือเช้านี่บักหลายเลยเพิ่นว่าเอาขึ้นเป็นหอบ เป็นหลายถังเป็นเพิ่นว่าเป็นตัน
ท่านตายครั้ง
มันเปลี่ยนกันไหมมื้อ
ใหม่ๆหนึ่ง
เอออันนี้ปลายังปลาข้าวสูตรบ่ ปลาข้าวสูตร ปลาตาย อ้าว โอ้ วานคะแนนเต็มสิบนี่บ่หัก อืม คะแนนแหนี่บ่หักว่าแต่ว่าคะแนนผลงานนี่หักว่า <laughs> อันนอนบ่หลับปานนั้นมื้อคืนบ่หลับแต่มื้อคืนแล้ว นอนบ่หลับบ่เที่ยวหนหน้าหนหลังมันสิเช้ายามใดติ <laughs> เออสมใจอยากครับมื้อนี้ มาลงไปเออ
งานบ้านเฮ็ด ลงกลางเสีย
แม่นปลามันต้องตั้งมื้อคืนล่ะคิดว่า
บ้านให้ไปเสียหลาดมาสิ
อืมเพราะว่ามันตาขาวไหมบางโตไหมเนาะ
แม่น
เออมันตั้งแต่มื้อคืนล่ะผมว่ามันตาขาวไหม
แค่นั้นบ้านเห็น
ยังกับเมื่อกี้ผมได้ปลาบูผมก็เลยปล่อยรู้ตน ซ้ำสากกระเบือละ <laughs> เออห้าวขึ้นบ้างครับนะบ่มีหยัง อืม
น้องเป็นตะปานินจันทร์กัน
แม่นเป็นตาปลานิลหังบ่มีหม่องดิ บ่มีหม่อง ต้มก็โอ้ยคักขนาดได้ต้มเนาะ
หาอีตัวปลาข้าวมาปล่อยตัวนี้เด้อ
แม่นแม่น อ้าว น่าเห็นใจครับ โอ้ได้บักหลายนะแบกเลยนะได้แบกเลยหามเลยนะ จักจักไอ้จักจักโลบ่ต่ำกว่าหกโล อืม แหบ่ต้องบ่ห่วง ไว้จะไปมื้ออื่นเก็บแห้งไว้หลาย เออ
ขึ้นมาได้ก่อน